รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการได้ปรับปรุงเนื้อหาให้มีระดับความเหมาะสมตามช่วงเวลาที่ดำเนินการออกอากาศแล้ว
ในค่ำคืนที่ความต้องการมันรุมเร้า นอนบนเตียงคนเดียวมันเหงาจนไม่ไหว ฉันจะเลิกคิดถึงเธอยังไง พยายามไม่ได้เลยสักที ความต้องการมันขาดเหตุผลจนมันแพ้ เรามันช่างอ่อนแอลงไปทุกที ทั้งทั้งรู้ดีมันผิดกติกา ยิ่งฝืนข่มใจไม่ให้เธอล้ำจะไม่มันยังยิ่งทำต้องตอบตัวเองสักที ว่าฉันควรหยุด หรือว่าจะเดินต่อไปหยุด ไม่รู้จะเอายังไง ใจมันสับสนให้ทนก็ไม่ไหวจะทำยังไงแบบนี้ หยุด รู้ว่าจะทำตามใจหยุด ไม่รู้จะทำไงดีห้ามใจเท่าไรไม่ฟังสักทีก็ใจมันไม่รักดีมันเอาแต่ใจ รู้ว่าจะทำตามใจหยุด ไม่รู้จะทำไงดีห้ามใจเท่าไรไม่ฟังสักทีก็ใจมันไม่รักดีมันเอาแต่ใจ
น้ำส้มค่ะพี่เคน
อืมขอบใจเจ้าพลอย
เจ้านายใหม่เป็นไงบ้างคะ
อย่าพูดถึงเขาเลยพลอย เดี๋ยวน้ำส้มพลอยจะไม่อร่อยเปล่า
อืมเครียดเหรอคะพี่เคน สู้ๆนะพลอยเป็นกำลังใจให้
ๆมีเมียน่ารักแบบนี้ พี่ก็หายเหนื่อยแล้ว
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ พอเห็นว่าพี่เคนบ่นอยากดูมาตั้งนานแล้วอ่ะก็เลยไปหาซื้อมาให้
เมียพี่น่ารักที่สุด พลอยถ้าอย่างนั้นคืนนี้เราดูหนังด้วยกันนะ
ได้ค่ะดูเรื่องนี้นะ
จ้ะ
เดี๋ยวพลอยไปเปิดให้
นี่นะคะ
ขอบคุณนะครับ
วางใจให้ซื่อตรงประกันภัยดูแลคุณนะคะ
คัด
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ดู Facebook เมลอนยัง
No
อ้าวเป็นผู้จัดการจริงปะเนี่ย
ไรนายยุ่งอยู่
เจ๊
อะไร
ยอดไหลพุ่ง
ไม่ใช่แค่ยอดไลค์นะจ๊ะที่พุ่งยอดขายครีมก็พุ่ง สงสัยต้องสั่งทำเพิ่มดูสิเมื่อสั่งซื้อ ใครมา
ไม่รู้อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
บ้างคะ
อบ
เอาวินเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ไปดีพี่สวัสดีครับ
เออสวัสดีไปพี่พาไปดูงาน
ได้พี่
ไป มานี่คุณวินนะเจ้าของโปรเจกต์โฆษณานี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
สนี่น้องเมลอนค่ะพรีเซนเตอร์
เนี่ยเดี๋ยววันนี้คุณวินจะอยู่ดูด้วยตอนถ่าย ไปวินเดี๋ยวเราไปนั่งกันตรงนู้น
ได้พี่
จะเต็มที่เลยค่ะ
ครับ
เจ๊ หนูอยากได้
ก็นั่นน่ะดีทั้งหล่อทั้งรวยโปรไฟล์เลิศหุยถ้าเจได้แบบนี้นะคงเป็นบุญวาสนาพรหมจรรย์เจมากเลยอ่ะ
เขาจะเอาเจ้เหรอ
อ๋อยกันซีน ข่าวว่าไม่เอาเจหรอก แต่ถ้าเป็นหล่อนน่ะไม่แน่
Sorry <laughs> นึกว่าไม่มีใครอยู่อะค่ะพอดีห้องน้ำผู้หญิงมันไม่ว่างเมียร้อนก็เลยต้องเข้าห้องน้ำผู้ชายอะค่ะ
ครับได้เลยครับ เชิญเลยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณวิน อืม มีเรื่องจะรบกวนหน่อยนะคะ
ได้ครับ
ช่วยรูดซิปให้เมลอนหน่อยได้ไหมคะ เมลอนรูดไม่ถึงอ่ะ นะคะ
อ๋อ มันจะดีเหรอครับ
ดีสิคะ ในเนี่ย มีแค่เราสองคนนะ ไม่มีใครเห็นหรอก นะ อ่า อ่า อืม <laughs> ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะคะ It's too hot อ่ะ So hot.
ครับ
อะไรอะคะ
อ๋อ โทรศัพท์พี่เองครับ อุ้ย เออ เสียดายนะครับ ไม่มีเวลา
คุณวินคะ
จากขวัญ
ทำไมหอบอย่างนั้นนะวิน
เอ่อผมกำลังเดินไปที่รถครับพอดีเพิ่งถ่ายโฆษณาเสร็จเนี่ย
เหรอ ถ้าอย่างนั้นอีกยี่สิบนาทีเจอกันที่ออฟฟิศ
ได้ครับ โอ้ โอ้ ทำไมคนดีมันยากงี้วะ
แน่ใจนะวิน
ขวาน ไอ้วินเนี่ยมันไปดูถ่ายโฆษณาจริงๆพี่ confirm
อืมอย่าให้ขวัญรู้นะคะว่าพี่เคนช่วยกันโกหก ถ้าขวัญจับได้อีกครั้งเดียววินโกหกขวัญนะขวัญจะเอาแหวนแต่งงานเนี่ยไปขายแล้วก็เอาเงินไปฉลองความโสดแน่นอน
ขวัญไม่มีหรอกจ้าโอ้ยเชื่อวินสิ จะแต่งงานอยู่แล้วอย่าคิดมากเลย กินข้าวดีกว่า
ไอ้วิน อิ่มยังอะขึ้นไปทำงานต่อได้แล้วไป
อิ่มอะไรพี่กินไปสองคำ
คิดดีๆบ่ายสองโมงมีประชุมกับบัญชี
ไม่เมพี่พรุ่งนี้
คิดดีๆบิน บ่ายสองโมง
เป็นอะไรวิน
เออ
วิน
หืม
เป็นอะไร
ใช่เลยวินจำได้แล้ว บ่ายสองมีประชุมกับบัญชี โอ้ยยังไม่เตรียมเอกสารเลยพี่ เอ
ไม่เป็นไรแกรีบไปเถอะฉันจ่ายเอง
อ ขอบคุณมากพี่
เดี๋ยว ขวัญไปด้วยสิ เดี๋ยวขวัญไปกินข้าวที่สตูเลยแล้วกัน
ดีจ้ะ
ขี้ลืมแบบนี้ไม่ได้พี่เคนจะทำยังไงฮะ
ตายสิครับ
ไปก่อนนะคะพี่เคนสวัสดีค่ะ
เจอกันจ้าขวัญ ไปเลยวิน ก็ไหนแกบอกว่าแกเลิกกับเตยหอมแล้วไงวะไอ้วิน
ก็เลิกแล้วไงพี่ผมยังงงอยู่เลยเนี่ยว่าโผล่แถวนี้ได้ไงวะ
ใกล้บ้านเหรอ
บ้านอยู่บางนา
ที่ทำงาน
ยังหางานไม่ได้
งั้นชัวร์เลย เขามาดักรอแกแน่นอนไอ้วิน
อืม
ทำมันเขาไม่แสบนี่หว่าแกเนี่ย ฉันว่านะที่เขามาที่เนี่ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนไอ้วิน
ตำแหน่งของคุณนะคะคือเลขาส่วนกลางฝ่ายการตลาดนะคะ ซึ่งจะต้องดูแลทุกฝ่ายที่เกี่ยวกับการตลาดค่ะ
ทุกฝ่ายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ และไม่ทราบว่าคุณพร้อมจะเริ่มงานเมื่อไหร่คะ
พรุ่งนี้เลยค่ะ
เออเพนเพน
ค่ะคุณบุตร
เมื่อกี้ฉันหมักไก่เอาไว้นะเดี๋ยวอีกสิบนาทีเอาเข้าเตาอบได้เลยอบแค่ครึ่งชั่วโมงพอนะเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปน้องกันไม่ชอบ
ได้ค่ะคุณบุตร
อ๋อแล้วสมพงษ์ล่ะ
สมพงษ์เตรียมรถตู้ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
โอเคจ้ะค่ะ อ๋อคุณคะคุณ ฉันเตรียมชุดสูทไว้ให้แล้วนะคะอาทิตย์
บุตรเดี๋ยวคุณไปงานแต่งงานลูกสาวคุณอมรแทนผมทีนะ พอดีผมเพิ่งรู้ว่ามีงานเลี้ยงลูกค้าอีกที่หนึ่งที่หัวหินน่ะ นะ
แต่คุณอมรเป็นลูกค้าของคุณนะคะ คุณจะให้ฉันไปคนเดียวได้ยังไงอะ
เอ่องั้น ไม่เป็นไรคุณไม่ต้องไปก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโทรไปขอโทษเขาเอง
แต่ฉันแต่งตัวตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ
ไม่เอานะบูด คุณอย่างงอนผมสิ บูดนี่คุณจะไปไหนอะบูด
ยินดีด้วยนะจ๊ะ
แต่งงานกันแล้วขอให้มีลูกไวๆนะ
ขอบคุณค่ะอืมไม่กลัวเขามีลูกแซงเหรอจ๊ะ
พี่
บุตรครับสวัสดีค่ะ นี่ บอกว่าอยากจะมีลูกแต่ไม่มีสักที อย่างนี้ต้องขยันเลยนะเคน
พี่บุตรครับเรื่องนี้บอกผมไม่ได้ ต้องบอกพลอย
โอ้ย อ่ะพี่อวยพรบ้าง
ครับ
ขอให้ทั้งคู่นะคะแต่งงานกันอย่างราบรื่นแล้วก็ขอให้สามีมีเวลาให้เยอะๆนะคะ
ครับผม
แหมมีปมมีปมดูท่าทางแบบนี้โดนพี่อาทิตย์ชิ่งอีกแล้วสิ
พี่บุตรคะถึงพี่อาทิตย์เขาไม่มีเวลาให้พี่บุตรเนี่ยเพราะว่าเขาทำแต่งานนะคะไม่ได้ไปทะเลถลายที่ไหน
ไม่ได้ไปไหน
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ปลูกต้นไม้มันก็ยังต้องรดน้ำเป็นสามีภรรยากันมันก็ต้องมีหวีดหวานบ้าง
แน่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 โลกชีวิตคู่ขาดน้ำตาลผมว่านะคืนนี้พี่หาความหวานจากหนุ่มแถวนี้ดีกว่าครับ
นี่ คดีตัวเองเนี่ยยังเอาไม่รอดเลยนะวิน
วิเดี๋ยวก่อนจัดมาจัดมา วันนี้พี่โสดเห็นไหม
โสดพี่
พี่โสดเดียวโสดไหนดูซิมีใครบ้างไหมมีไหม
จริงนะเนี่ย ไม่มี
โอ้โหสงสาร
สงสารโสดวันนี้
เดี๋ยวก่อนคิดให้ดีๆนะถ้าจะมีลูกเนี่ยมีลูกปุ๊บผัวห่างเหินพอลูกโตปั๊บลูกห่างอกสุดท้ายไม่เหลือทั้งลูกทั้งผัว
พลอยจะไปฟังพี่บุตรนะไม่จริงหรอก ถึงพลอยมีลูกนะพี่ก็รักรักมาก
โอ้โห
นี่แก แกมองขนาดเนี้ยไม่ใช่แค่ลูกน้องแล้วมั้งนิชา ขอได้ปะ เงียบแบบเนี้ย แสดงว่าอย่ายุ่ง <laughs> นี่แต่ฉันว่าเขาดูรักเมียเขามากนะแก แกเล่นของยากไปปะ
ยากสิดี จะได้สนุก
สุด
อะไรอิจฉาเหรอพี่บุตร
อิจฉา
ชนชน
ชนค่ะ อ่ะขอขออีกทีนึงให้จะได้มีลูก
โอ้ยตายตายตาย
น้องครับมอฮิโต้สอง
สามค่ะ
มาเที่ยวได้เหรอครับไม่ต้องทำงานเหรอ
อ๋อ ไม่ต้องกลัวฉันจะเสียงานหรอกค่ะห่วงตัวเองดีกว่า ชอบเหรอคะ ชอบร้านนี้เหรอคะ ฉันก็ชอบเหมือนกันนะ ถ้าทางเราเนี่ยจะ รสนิยมเดียวกัน แบบนี้ น่าจะทำอะไรร่วมกันได้ดี
คุณกับผม วัดรสนิยมกันที่ร้านเหล้าไม่ได้หรอกครับต้องวัดกันที่งาน แล้วถ้าวัดจากเรื่องงานวันนี้ เราคงห่างไกลคำว่ารสนิยมเดียวกันไปเยอะ
พี่เคนได้หรือยังคะ
พลอย นี่คุณนิชา หัวหน้าใหม่ของพี่ นี่พลอยเมียผมเองครับ
สวัสดีนะคะคุณนิชา
สวัสดีค่ะคุณพลอย งั้นฉันไม่กลัวแล้วดีกว่า ขอตัวนะคะ
คุณนิชานี่คอแข็งจังเลยนะคะ ดื่มทั้งไวน์ทั้งโมฮิโต้เลยอะ
อ๋อ เห็นคนอื่นกินแล้วก็เลยอยากลองกินบ้างนะคะ
หยุด รู้ว่าจะเดินต่อไปหยุด